พี่โอม ฮัลโหล
เอ็กแม็กอะ
เหมือนโจรอ่ะ
อยากเท่เลยนะนี่ขับรถมาอย่างเงี้ยนะนะ
เหมือนโจร
ปั๊บปึ๊บ พอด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 
เอาคันนี้ดีกว่าเราไม่ต้องทดลองแล้วแรงแน่นอน
ครับ เอาว่าคันนี้เลย
เออเดี๋ยวดู
จับจับ จี พีเอส ด้วยไหมครับ
ซีดูเออจับชีวิตด้วย หนึ่งสองสาม ก็ลง ดูกับยูวายพาลองครับดูกับยูวายพาลองแบกลงไปเลย
กราบสวัสดีครับเพื่อนทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ผมยูวาย วันนี้เรามาทริปกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
โอ้ผมมาต้อนรับเลยนะนี่ มาต้อนรับอย่างดีแล้วนะนี่
ถ้าต้อนรับแล้วต้องให้ฝากช่อง
อันนี้
ต้องให้ฝากช่องเลย
ชื่ออะไรครับ
ร้อยโลบุรีรัมย์ครับฝากติดตามด้วยนะครับผม
ร้อยโล ฝากติดตามมาด้วยนะครับร้อยโลบุรีรัมย์นะครับ เอาไว้ไงลูก เอาไว้ไงลูก ผมมารอพอดีเลย ไหนไม่เอาท่อโอมาไหนไม่เอาท่อโอมา ไหนไม่เอาท่อโอมา โอเคนะครับก็เดี๋ยวจะไปหาที่พักกันนะครับคือผมมาถึง นั่งรอประมาณ ไม่ถึงยี่สิบนาทีแล้วก็พี่โอมก็มาพอดีนะครับแล้วก็ทีมงานมาเยอะนะครับ อย่างจวดเลย มารอได้เมื่อกี้มารอไม่ถึงยี่สิบนาที
เหมือนรู้เลยเนี่ย
เหมือนรู้เลย โอเคก็เดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่เคยถ่ายคลิปที่นี่กันเลยนะ เออนี่เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ย กดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับไปพี่โอม ฮัลโหล เอ็กแม็กอะ สุด สุดจัด ก็มาหาแพรกันแล้วนะครับนี่อย่างเท่เลยนะ ได้แล้วข้างในเลย สุดจัดประหลัดขิก ก็ทีมงานมากันเยอะนะครับทีมงานพี่โอมนะครับทริปนี้เป็นทริปถอกหมดปลายนะ สุดจัด ก็โอ้โหที่จอดรถพอปะเนี่ย
เหลือไอ้ยูไว
ครับผม
ผมจะออกโค้กนะครับยูไวเป็นคนออกแพรแล้วก็ช่องไอ้ไอ้นั่นคนนึง
ครับ ก็
ไอ้ไอ้ แชมเปี้ยนออกแพรออกกระเพราโอไนออกกระเพรา โอเวอร์ออยออกไอ้นี่ไอ้เจสกี เออได้ได้ มาโอเค
มาครับ
นายอ่อนแข็งโอ้โห มารยาทดีมาก
มาครับ
รถรถมาจอดไหนมาเข้าไปนะ
โอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงทะเลสาบทุ่งกุลาเรียบร้อยแล้วเอ้ยมากับพี่โอมนะครับเราไม่ได้นัดกันมานะคือผมก็มาในแบบของผมผมก็มาแบบ เดาเวลาไงก็ถามทีมงานครับเอ่อถามน้องแชมป์นะครับน้องแชมป์ก็มาด้วยแต่น้องแชมป์น้องตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะว่าเราจะ ก็ต้องมีเล่นน้ำแหละดูทรงแหละ แต่เราไม่ได้เตรียมเสื้อผ้ามานะ
ซื้อ
ซื้ออีกแล้ว
ใช้เงินอย่างเดียว
ใช้เงินอีกแล้ว โอเคเดี๋ยวจะ อัปเดตสถานการณ์เรื่อยๆรอติดตามกันด้วยนะครับข่าวช่องเจ็ดวันนี้ขอนำเสนอไปแล้วเดี๋ยววาร์ปกันไปเจอตอนเล่นน้ำมันนะ
เหมือน เหมือนโจรอ่ะ
อย่างเท่เลยนะนี่ขับรถมาอย่างเงี้ยนะนะ
เหมือนโจร
ปั๊บปึ๊บ พอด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  ขนาดใครอยู่ข้างทางเนี่ยต้องมองผมหมดอ่ะไม่ใช่อะไรนะรถกูท่อเสียงดังไงเขาก็เลยมองพี่กูใส่อย่างงี้เขาไม่ได้มองอะไรอย่างงี้หรอกรถกูท่อเสียงดัง อันนี้ก็พี่โอมมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ
เฮ้ยเล่นเลยนี่เราเราถอกรถบ่อยแล้วนี่เลย
นี่ โอ้
เอาแบบให้เขาอัดบนปอกเลยเขาย้อนแสงเขาจะพยายามกระเด็นมุดกันอีก เอาคันนี้ดีกว่าเราไม่ต้องทดลองแล้วแรงแน่นอน
ครับเอาว่าคันนี้เลย
เออเดี๋ยว
จับจับ จี พี เอส ด้วยไหมครับ
เออจับชีวิตด้วย
สุดจริงนะครับ
ได้มันมันเลยเลยเดี๋ยวตอนขับพร้อมกันอีกดันด้วยกันอีก
ครับโอเคครับเดี๋ยวกลับพร้อมกัน
ของสายชิวพังไปหลายคันแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอติดตามนะครับเดี๋ยวขากลับจะ ถ่ายคลิปให้ดูไปอีกทีนะครับทุกคนไป
เออปกติทดลองเนี่ยอันนี้มาแบบจัดเต็มเลย
จะเต็มเลย
ก็ทดลองเหมือนกันทดลองรถไง
จะเต็มแล้ว โอเคตอนนี้เราก็จะพาทุกคนมาเล่นน้ำกันเลยนะวุฒิเชื่อหรือเปล่า โดดจากสูงเลยนะครับก็เดี๋ยวจะพาทุกคนมาเล่นน้ำแชมป์ไม่เล่นน้ำเหรอ
เอาพี่หนาว
หนาวเดินทางไกลเนาะ
เดินทางไกลแล้วพี่ย่าพี่ย่าโดดโชว์
ไอ้จัดไปเลยนะครับอันนี้ก็แชมป์มีโคราชนะครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ดูนะครับก็ฝากไปติดตามกันด้วยนะ
ฝากกดติดตามด้วยไปถึงสามแสน sub เลย
ไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป โดดน้ำกัน ไม่ได้เล่นนานแล้ว
โดดโดดใส่รวมเลยนะ
<laughs> มามามาขึ้นมาเลยทุกคนตามมานะ
เอานี่มาโดดนี่ดิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันเอาอันตื้นก่อน
ผม ยู วาย พาลอง
ซ้อมก่อนซ้อมก่อนมา
พาลองไงพาลอง
เดี๋ยวจะพาเล่นแบบ
ลองลองชั้นสองก่อนเอา
แบบชิวๆก่อนตัวนี้แบบชิวๆไปว้าว ไป ว้าว น้ำโคตรเย็น สุดจริง โอ้ใช่นั่นอีกโอ้ ลงใส่กูทุกสิ่ง
ให้พี่ไปลงธรรมดาก่อนเถอะ
โอ้ย
ให้มันลงนี่ก่อน
บอกเลยว่าน้ำโคตรเย็นลงไปเมื่อกี้ เย็นหอดดัก เย็นเอาใครขึ้นวาบขึ้นมาเองโอ้ เฮียโคตรหนาวเลยว่ะคิดถึงคิดถึงเล่นเล่นน้ำนะ ซอบๆเมื่อกี้ซอบๆ
บุญรอดมาเลยบุญรอดบุญรอด ไอ้บุญรอดมาเลย
ใส่ ใส่
เอาตัวล่างผมได้แล้วตัวที่สองผมได้แล้ว
ใส่ ใส่ใส่ตัวนี้เข้าไปด้วย
ไม่ว่าไม่ต้องใส่หรอก
กันคายกันคายพี่กันคาย
ไปตามไปด้วย
กันนี่แหละ
ไปด้วยกันไปด้วยกันเอาหนึ่งสองไป
สอง
แล้วตายแล้ว เฮ้ยมันไม่ตายหรอก เฮ้ย เฮ้ยไม่เป็นหมาเลย ไปไปต่อไปไป ไปเลย เอาพอ
หนาว
ไอ้พี่ปอกระโดดพี่ปอกระโดดหน่อยพี่ปอ
โคตรเย็น
ออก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  โอ้ย
ตื้นเหรอพี่
โอ้ยออกออก
ลงไอ้คนลงแล้วคนจะลงแล้ว
จริงก็ลงเฮ้ย
เข้ามาดูคนโดดน้ำเลย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคน ยูวายพาลอง
ยูวายพาลอง
บอกเลยท่านี้จุก
เฮ้ยผมมันผมมันกันน้ำอ่ะ ผมกันน้ำอ่ะ ผมไม่เปียกอ่ะ
พี่ต้นนะให้พี่ต้นนะมา
ผมกันน้ำเอ้ยก็เซียนนะพี่เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ต้นพี่เดี๋ยวพี่ต้น
วิกวิกวิกใส่วิกปอกใส่
วิธีกินลูกชิ้นที่อร่อยนะครับผมนี่
โอเคนะตอนนี้ก็ โดดน้ำเรียบร้อยแล้วโคตรหนาวเลยก็มา นั่งกินอาหารสั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ โอเคนะทุกคนคลิปทริปนี้นะครับก็เป็นทริปถอกหมดปลายนะก็มา หาพี่โอมาเจอเอกันพอดีแล้วก็ตอนนี้ก็ นั่งกินข้าว รองท้องกันก่อนนะครับก็เดินทางก็เหนื่อยนะแล้วก็แชมเปี้ยน Channel
ครับผม
นี่ก็แชมเปี้ยน Channel ก็มาด้วยนะครับ เป็นคนขอร้องให้มาเองเลย ก็รู้จักกันมานานแล้วก็อยากจะเจอกันหน่อยนะก็นี่แชมเปี้ยนนะ
รู้จักกันตั้งแต่กี่ sub นะเราสองสองหมื่นสามหมื่น
sub ใช่ใช่สองหมื่นสามหมื่น sub นะครับ ก็แล้วก็ ร้อยโลก็ไปหาถ้าหิวนะครับ
นี่ไงมากินของฟรีไงท่านเศรษฐีสุรินทร์เขาเลี้ยงอย่างนี้แหละไม่มาไม่ได้
กินจนหมดอ่ะ
แล้วก็พี่โอมนะครับเนี่ยพี่โอม
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
ช่องไม่ดังอย่าไปคุยแก
ฝากด้วยเถอะฝากผมด้วยละโอ้ยไม่ลืมกันเถอะ ฝากผมด้วยครับช่อง Infinity Bank นะครับผมฝากขึ้นให้ด้วยครับผม
เราเจอกันตอนกี่
โอ้ไม่ใช่
sub นะ ร้อย sub ใช่ไหมตอนนั้นของพี่ ไอ้ที่ผมช่วยดันเนี่ย
ร้อย
ร้อย
กับอีกอีกสิบคนร้อยครับก็กำลังครับ
เอออีกสิบคนร้อย sub เห็นไหม
มามากมามาก
ดันแป๊บเดียวเกิดเลยผมบอกแล้ว
มามากเลย
ไปติดตาม ทุกช่องกันเลยนะครับทุกคนนะเข้าไปดูคลิปที่มาทริปกันได้นะครับโอเคก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้มาเที่ยวมากินมาพักผ่อนถือว่าพักผ่อนในตัวนะ
เฮ้ย